สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการประมาณผลลัพธ์ของการบวกและการลบนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ โจทย์ที่ครูกำหนดให้นะคะ นักเรียนลองอ่านดูนะคะ วทีเปิดร้านขายเสื้อผ้า บนถนนคนเดิน วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ นักเรียนดูรายได้จากการขายเสื้อผ้าของวทีนะคะ วันศุกร์วทีขายได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท วันเสาร์ขายได้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท และวันอาทิตย์ขายได้ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทีนี้เราจะมาหาค่าประมาณนะคะ หาค่าประมาณจากโจทย์ที่เขากำหนดให้มี สี่ ข้อนะคะ นักเรียนไปดูกันค่ะทีละข้อ อ่ะ ดูข้อหนึ่งก่อนนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์วทีมีรายได้รวมกันประมาณเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์ที่เขากำหนดให้เรามาหาวิธี ทำนะคะ หาวิธีการหาคำตอบ นะคะ โดยการหาค่าประมาณนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน เขาถาม ว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์วทีมีรายได้รวมกันประมาณเท่าไหร่ เราก็เอาวันเสาร์กับวันอาทิตย์มา วันเสาร์วทีมีรายได้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ค่าประมาณใกล้เคียงนะคะ การหาค่าประมาณใกล้เคียง นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าเขาหาค่าประมาณใกล้เคียงหลักพัน เราต้องมาดูที่หลักร้อยว่าหลักร้อย ถึงครึ่งหรือยัง ถึงครึ่งหนึ่งของหลักพันหรือยัง ก็คือถึงห้าร้อยหรือยัง ถ้าห้าร้อยขึ้นไปนะคะ แสดงว่าเราจะต้องปัดจาก สองพัน เป็น สามพัน แต่ถ้าต่ำกว่าห้าร้อยนะคะ ถ้าต่ำกว่าห้าร้อยเราต้องปัดลงมาก็คือให้เท่าเดิม ก็คือเท่ากับ สองพัน นั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อย ไม่ถึงห้าร้อย แสดงว่าเลขยังต้องปัดลงมาก็คือเป็น สองพัน นะคะ เราไล่ตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูที่หลักร้อยเวลาเราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงของหลักพันนะคะ ทีนี้มาดู สองพันแปดร้อยห้าสิบ สองพันแปดร้อย นะคะ แปดร้อย มากกว่า ห้าร้อย มากกว่าครึ่งหนึ่งของพันนะคะ ก็ต้องปัดขึ้นจาก สองพัน ก็จะเป็น สามพัน นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเรานำมาหาผลบวกนะคะ โดยเอา สองพัน กับ สามพัน มาบวกกันก็จะได้เท่ากับ ห้าพัน นะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์วทีมีรายได้รวมกันประมาณ ห้าพัน บาทนั่นเอง นะคะ มาดูข้อสองค่ะ วันศุกร์และวันอาทิตย์ วทีมีรายได้ต่างกันประมาณเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้เรามาหาคำตอบโดยประมาณนะคะ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน นะคะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงก็จะเท่ากับ สามพัน นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ อ่า ดูที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เจ็ดร้อย มากกว่า ห้าร้อย เราก็ปัดจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน นะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับ สองพัน นำมา อ่า นำมาคำนวณหาผลลบนะคะ เราต้องนำจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะ ลบจำนวนที่น้อยกว่า ก็จะเป็น สามพัน ลบ สองพัน นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นวันศุกร์และวันอาทิตย์วทีมีรายได้ต่างกันประมาณ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ มาดูนะคะ ดูข้อสาม รวม สาม วัน วทีมีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ รวม สาม วัน วทีมีรายได้รวม มีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์ วิธีการหาคำตอบ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวนนะคะ ทั้งหมดนะคะ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ นำมาหาค่าประมาณทั้งหมดเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ค่าประมาณใกล้เคียงก็คือ สองพัน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ค่าประมาณใกล้เคียงก็คือ สองพัน สองพันแปดร้อยห้าสิบ ค่าประมาณใกล้เคียงก็คือ สามพัน นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็นำมาคำนวณหาผลบวก โดยทั้งสามนำทั้งสามจำนวนนี้มารวมกัน ก็คือค่าประมาณที่เราหาได้นะคะนักเรียน ก็คือ สองพัน บวก สองพัน บวก สามพัน เท่ากับ เจ็ดพัน นะคะ รวม สาม วัน วทีมีรายได้ประมาณ